สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณครับวันนี้เรามาอยู่ที่แปลงครับต้นสับปะรดเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับตอนนี้เต็มที่ครับ ใส่นะครับคันนี้ก็กินได้หลายมื้อหลายวัน แปลงต้นสับปะรดเราก็ยังเหลืออีกหลายเที่ยวเหมือนกัน นู่นนะครับถึงนู่นเลยวันก่อนก็เอาฝั่งนู้นนี่ใต้เสาไฟฟ้าแรงสูง วันนี้ ฝนไม่ตกนะบรรยากาศ เป็นอกเต็มอกเต็มใจนะครับให้ควานช้างมาเอาต้นสับปะรดนี่พ่อใหญ่ ควานนะพ่อใหญ่เหนื่อยนะครับนั่งพักก่อน วันนี้มากัน สองคันนี่ ทองเขียวก็งอแงอีกเช่นเคยครับ นู่นครับสุดนู่นเลยนะสำหรับแปลงนี้ก็ กราบขอบพระคุณครับ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะครับขอบพระคุณครับคุณพี่ พารินด้วยนะครับนี่ก็กินได้หลายมื้อหลายวัน เต็มแล้วเต็มแล้ว <laughs> มาถึงแล้วครับต้นสับปะรด นี่ พี่โคกรออยู่ฝั่งโน้น นี่พ่อใหญ่นะ วันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับสี่เชือกนะครับ ยาย ยายเงินนะครับมาลุงภูแม่อยู่ฝั่งโน้นพ่อใหญ่ฝั่งนี้เห็น ต้นสับปะรดก็โยกซ้ายโยกขวาทั้งพี่โคกเหมือนกันโน้นฝั่งโน้น นี่ครับวันนี้ก็ ตัวเก่ายังไม่หมดนะครับเรามาตุนไว้อีก อร่อยหรือเปล่าพ่อยายดูนะครับได้ สับปะรดสดๆเลย นี่ครับ เราลงเสร็จแล้วกองใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ ก็ไม่แพ้นะครับคัน ที่เป็นตอนเดียวเหมือนกันนะครับก็ใส่มา เต็มที่ โอ้พี่โคกยืนกินฝั่งโน้น อร่อยชื่นใจครับทุกเชือกเลยทั้งพ่อใหญ่ทั้งพี่โคก นี่คุณยายยายวงเงินครับ ลุงภูแม่ก็อยู่ฝั่งโน้น วันนี้ลุงภูแม่ไม่ได้ไปตัดหญ้าเพราะว่า วันนี้ครับนะใช้รถไปเอา สับปะรดนะครับยาเราก็มีตุนไว้เรียบร้อย อ่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ ตัวเองอะไรไม่รู้เมื่อสักครู่นะครับหันไปอย่างเร็วเลย กินนะครับชื่นใจสบายใจต้นสับปะรดสดๆจากไร่จากสวน ตอนนี้เราก็อุ่น อุ่นใจนะครับมีต้นสับปะรดมีหญ้านะครับ ทั้งแปลงหญ้าทั้งแปลงต้นสับปะรดเรามีพร้อมนะครับนี่ก็ต่อไปก็ เติมแค่น้ำมันนะครับแล้วก็ซ่อมแซมนะครับ นี่นะครับ รถกระบะนะครับก็งอแงนะครับ อยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆเพราะว่า ทองเขียวอายุเยอะแล้วนะครับสำหรับรถบรรทุกหญ้าของพ่อใหญ่ นี่นะครับ เรา หญ้าเราหามาบางทีก็กินไม่ทันจนแห้งเหี่ยวก็มี เพราะว่าหน้าฝนตอนนี้หญ้าเยอะแล้วเราได้นะแปลงสับปะรดอ่าแปลงหญ้าใหม่ด้วยนะครับก็ขอบพระคุณนะสำหรับ เจ้าของแปลงหญ้านะที่บริจาคหญ้าให้กับช้าง พ่อใหญ่ก็ได้กินครับได้กินทุกเชือกนะห้าเชือกนะแปลง แปลงหญ้าอยู่ใกล้ๆนะไม่ไกลจากปาง เสร็จเรียบร้อยนะครับในภารกิจช่วงเช้า นี่ครับพี่โคกวันนี้มาก่อนเพื่อนเลยนะครับไวกว่าเพื่อนเลย อ่า นู่นนะครับสำหรับนะพูนซับนะครับนู่น กำลังล้างอาบน้ำอยู่นะครับแล้วพี่โคกเสร็จก่อนนะครับวันนี้นี่ ยายก็ยังไม่เข้ามานะครับพ่อใหญ่ก็ยังไม่เข้ามา วันนี้พี่โคกก่อนเพื่อนนะครับได้ล้างอาบน้ำก่อนเพื่อนเลยเสร็จภารกิจช่วงเช้านะครับ หลังจากนี้นะครับก็เป็น เวลานะครับของควานทำภารกิจส่วนตัวอาบน้ำทำกับข้าวกินข้าว ต้องรอ standby ก่อนเก้าโมงต้องพร้อมทั้งช้างและควานนะครับฝากเป็นกำลังใจนะให้กับพวกเราปางช้างระยองด้วยนะครับได้ยินข่าวบางสวนบางปางก็เริ่ม ลดนะครับลด เงินเดือนนะครับบางบางปางก็ ยกเลิกนะครับไปแล้วก็มีนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ พวกเราปางช้างระยองด้วยนะครับนี่ ยายเพิ่งมานะครับนี่เพิ่งมาจากตัดหญ้าวันนี้พี่โคกเร็วกว่าเพื่อนนะครับที่หนึ่งครับนี่ เสร็จภารกิจช่วงเช้านะครับผมก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ